กลับมาพบกับกลยุทธ์รายสัปดาห์อีกครั้งนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วย ตัว อัตราการว่างงาน นะครับของสหรัฐนะครับ ซึ่งประกาศมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว นะฮะเราจะให้ดูตัวเลขเทรนนะฮะ เนี่ยฮะ สามจุดเจ็ด ในในเดือนธันวานะครับ แล้วก็นิ่งๆอยู่ตรงนี้ฮะสามเดือน แล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นมานิดนึง สามจุดเก้า แล้วลงไป สามจุดแปด แล้วหลังจากนั้น สามจุดแปด สามจุดเก้า สี่จุดศูนย์ แล้วก็ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ดูเทรนสี่เดือนที่ผ่านมานี้ขึ้นอย่างเดียว นะครับ ตัว อัตราการว่างงานเนี่ยนะฮะผมว่าเป็นตัวคีย์สำคัญเลยนะครับ มากกว่าตัวการจ้างงานนอกภาคเกษตรอีกนะครับ เพราะว่าพอตัวเลขเนี่ย เทรนมันขึ้นแบบนี้นะ แล้วมันเหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยสองเดือนละ นะครับ เป็นอะไรที่ผมว่าอันนี้แหละที่จะเป็นสัญญาณที่จะให้เฟดเนี่ย มีโอกาสที่จะเริ่มพิจารณาเรื่องการผ่อนคลายดอกเบี้ยละ นะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันขึ้นมาเร็วมากนะครับ สี่เดือนนี้ขึ้นติดต่อกันเลย นะครับ ทีนี้เราไปดู Fed Fund Future ล่าสุดหลังจากเดือนอ่าหลังจากที่มีการประกาศไอ้ตัวเลข จ้างงานเมื่อวันศุกร์นะครับ การประชุมเดือน เดือนนี้นะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มองว่า คงดอกเบี้ยนะครับ แต่พอเราไปดูเดือนกันยานะครับ วันที่ สิบแปด กันยาที่จะมีการประชุมนะฮะ ตัวเลขเนี่ยขึ้นมาตอนนี้นะฮะที่ current target rate เนี่ยที่คาดว่าจะลดดอกเบี้ยนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ห้าถึง ห้าจุดสองห้า ตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า เจ็ดสิบ นิดหน่อยนะฮะ คือตัวเลขอันเนี้ย บางสำนักเนี่ยขึ้นไปถึง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ อันนี้คือคือ Fed Fund Future นะครับ ที่มองว่าโอกาสลดดอกเบี้ยในเดือนกันยาเนี่ยเปิดกว้างแล้วนะครับ ผมมองว่าอย่างน้อยๆหนึ่งครั้งก่อนนะครับ กันยา แล้วก็ส่วนจะเป็นพฤศจิธันวาอย่าเพิ่งไปคิดนะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันยังคือตอนนี้การอัตราการว่างงานมันขึ้นละ แต่ว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ย ภาพรวมเนี่ยมันยังลงแต่มันลงช้านะไปดูนะครับ อาทิตย์นี้วันพฤหัส จะมีประกาศตัวเลข เอ่อเงินเฟ้อ นะครับ ประจำเดือน มิถุนายนนะครับ สังเกตนะฮะ อันนี้เป็นตัว headline นะฮะ สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย สามจุดห้า สามจุดสี่ แล้วก็ สามจุดสาม คือลงแต่ว่าลงแบบช้าๆ แต่ถ้าดูรอบหนึ่งปีเนี่ยนะฮะ รอบหนึ่งปีเนี่ย ค่อนข้างจะจะส่งมากเห็นไหมฮะ แล้วไอ้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยอย่างนี้เลยฮะ แฟลตแบบไม่ได้ไปไหน แต่ว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อยๆไอ้ slope มันค่อยๆลงทีละนิดนะฮะทีนี้ไปดูตัว core นิดหนึ่งตัว core นี่คล้ายๆกัน นะครับคือเทรนน่ะลงแบบนี้เลย นะฮะแต่สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเริ่มเริ่มมีความชันแล้วนะฮะสังเกตดูนะ slope เนี่ยจาก สามจุดแปด สามจุดหก แล้วก็ สามจุดสี่ นะฮะตัว ซี พี ไอ headline เนี่ยรอบนี้นะครับเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ย ตลาดออกมาตลาดคาดไว้ สามจุดสี่ ออกมา สามจุดสาม เดือนมิถุนาเนี่ยที่วันพฤหัสนี้จะประกาศนะครับตลาดคาดไว้ สามจุดหนึ่ง ลดลงจาก สามจุดสาม นะฮะผมว่าตัวเลขการคาดเนี่ยมันเริ่มแบบสูงขึ้นแล้วหมายถึงว่าการคาดการลดลงเนี่ยมันเริ่ม เริ่มอัตรามันเริ่มจะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามีโอกาสนะถ้าถ้าตัว ซี พี ไอ อาทิตย์นี้ เกิดตัว core เนี่ยตัว core เนี่ยตอนนี้เท่าที่ดูตลาดเนี่ยคาดไว้ประมาณสัก สามจุดสี่ เดี๋ยวไปดู core อีกทีนะฮะตรงนี้ สามจุดสี่ คือมันนิ่งๆเมื่อเทียบกับเดือน ตัวเดือนพฤษภานะเดือนมิถุนายนจะนิ่งๆแต่ว่า slope เนี่ยเราเห็นแล้วมันเริ่มชัดละ นะครับขอให้ตัว core เนี่ยมันต่ำกว่าที่คาดจริงๆนะฮะเพราะว่าถ้าต่ำปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยเดือนกันยาเนี่ยเปิดกว้างจริงนะครับเพราะว่าที่นี้ผมว่า ตัวเซตอะไรพวกนี้ มันคงจะ ซิกแซกนะครับเพราะว่า มีกระแสข่าวนะครับว่า ตัวไทย อี เอส จี เนี่ยอาจจะเข้าครม.วันพรุ่งนี้ นะครับเข้าเข้าไปพิจารณา นะฮะถ้าสมมติว่าไทย อี เอส จี ออกสามารถออกมาได้จริงเนี่ยผมว่าอันนี้คือหนึ่งคือตัวช่วยละนะแล้วก็ไปรอฟังไอ้ตัว วายุภักษ์นะครับว่าจะมาเมื่อไหร่มายังไงนะครับมูลค่า เม็ดเงินเนี่ยจะเท่าไหร่ นะฮะตอนนี้เซ็ตก็ขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สบายใจขึ้นนิดนึงอ่ะนะครับดีกว่าต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย นะฮะแต่ว่าจุดสำคัญคือหนึ่งสามสองสามเนี่ยต้องยืนให้ขาดเลยนะฮะถ้ารอบนี้ไปขาดคือยืนเหนือหนึ่งสามสองสามได้หรือปิดเหนือหนึ่งสามสองสามได้แล้วไม่ต่ำต่ำกว่าหนึ่งสามสองศูนย์อีกผมว่าเลเวลที่ปกติของเซตเนี่ยก็คือหนึ่งสามห้าศูนย์นะย้ำอีกทีนะหนึ่งสามห้าศูนย์คือเลเวลปกติ นะครับ กลยุทธ์รายสัปดาห์ที่นี้เราเลือกขึ้นมาสามตัวนะครับตัวแรกเรา ไปดูเลยนะฮะเราแนะนำ ซี พี เอฟ เราแนะนำตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะเอ่อเรามั่นใจเพราะว่าเราดูว่า ราคาเนี่ย มันขึ้นมาสังเกตไหมฮะแล้วลงมาเนี่ยมันปรับแค่อันนี้ week นะกราฟ week ปรับแค่เส้นสิบ สิบ week นะครับแล้วงั้น อยู่แถวนี้แหละนะเมื่อเช้าเนี่ยผมมั่นใจว่ามันขึ้นทะลุสองร้อยนะฮะ ในรอบสองปีกว่าเนี่ยนะฮะตัว ซี พี เอฟ เนี่ยราคาถูกกด ด้วยเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย week มาโดยตลอดเลย นะฮะรอบนี้นะ quarter สองเนี่ยตลาดคาด กำไรเนี่ยอยู่ระหว่าง สามพัน กว่าจนถึง ห้าพัน นะฮะราคา target price มีตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง สามสิบ นะฮะถ้าเราดูแบบเอาแบบ เอาแบบไม่ต้องไปคิดอะไรไกลๆนะครับก็โซนตรงนี้นะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ด อย่างที่เขาพูดผมว่ามีโอกาสนะฮะคือขี้หมูขี้หมาตรงนี้นะฮะเพราะถ้าถ้ากำไรออกมาดีจริงนะฮะเกิน สามพันห้าร้อย เนี่ยผมว่าอยู่แถว ยี่สิบเจ็ด นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าสูงกว่า สี่พัน เนี่ยมองไปถึงมองไปไกลถึง สามสิบ เลย นะฮะ ตัว ตัวแรกเนี่ย ซี พี เอฟ เราให้ไปดูราคาหมูนิดหนึ่งนะครับว่ามัน confirm จริงนะครับอันนี้คือหมูในประเทศนะฮะแป๊บหนึ่ง หมูในประเทศเนี่ยสังเกตว่า quarter หนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่ราคามันขึ้นมานะฮะ quarter สองขึ้นขึ้นต่อแต่ราคาทรง นะฮะ ไปดูหมูต่างประเทศนิดหนึ่งหมูที่จีนเนี่ย quarter หนึ่งเนี่ยนะฮะ ราคาอยู่ด้านล่างด้านล่างนะครับอยู่แถวประมาณ สิบห้าถึงสิบหก หยวนนี่แหละนะครับแล้วพอ quarter สองเนี่ยขึ้นจาก สิบหก หยวนขึ้นไปประมาณ สิบแปด หยวนกว่าๆตอนนี้อยู่ประมาณ สิบแปด นะฮะคือพูดง่ายๆว่าหมูจีนเนี่ยมาขึ้นจะจัดๆจริงๆเนี่ยก็คือ quarter สองแต่หมูไทยนี่ขึ้นตั้งแต่ quarter หนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าหมูตอนนี้นะทั้งหมูไทยหมูเวียดนามราคาหมูนะราคาหมูที่จีนเนี่ยขึ้นหมดเลย นะฮะและในธุรกิจของ ซี พี เอฟ สี่ อย่างเนี่ย หมูดีไก่ดีไก่ขึ้นแล้วไม่ลงนะครับกุ้ง bottom นะฮะกำลังเลี้ยวขึ้นนะฮะแล้วก็อาหารสัตว์ก็ราคาค่อนข้างดีและคือมันทรงอ่ะแล้วก็แนวโน้มก็น่าจะดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้มองว่า ซี พี เอฟ เนี่ย ขั้นต่ำก็ควรจะเล่นสมมติว่าถ้างบออกมานะก็ควรจะอยู่แถวประมาณ ยี่สิบเจ็ดนะครับถ้าดีกว่านั้นว่าเกิน สี่พัน ก็ไปแถว สามสิบ เลยนะฮะนี่คือตัวแรกนะฮะตัวที่สองเนี่ย เรามอง อาหารเหมือนกันแต่เป็นอาหารสัตว์นะครับ เรามอง ไอ ที ซี รอบนี้สังเกตนะฮะถ้าดูทางเทคนิคเนี่ยมันเบรกตรงนี้ละนะฮะ ต้านเก่ามันอยู่แถว ยี่สิบสี่จุดห้า นะที่เราคุยอยู่ตอนนี้ ยี่สิบสี่จุดหก นะฮะผมว่าตัวนี้น่าจะขึ้นมาโซนนี้แหละนะครับแถวประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ไอ ที ซี นะขึ้นประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ สามารถจะเล่นเรื่องงบได้นะครับใน quarter สองนะครับ แล้วก็ส่งออกมาดีดีต่อเนื่อง แปดถึงเก้า เดือนแล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ อาหารสัตว์เหมือนกันนะครับ เอ ไอ นะฮะ เอ ไอ นี่ก็ทรงก็คล้ายๆกันหมดนะครับตอนนี้ก็กำลังเบรกขึ้นมาอีกรอบแล้วนะฮะก็ผมว่า แถวประมาณ เจ็ด บาทนะฮะประมาณ หกจุดแปด ถึง เจ็ด บาทน่าจะพอได้วันนี้เราเชียร์สามตัวนะตัวแรก ซี พี เอฟ ไอ ที ซี แล้วก็ เอ ไอ แล้วเดี๋ยว ปลายปลายสัปดาห์เราดูเงินเฟ้อรุ่นอีกที ถ้าตัว core นะฮะตอนนี้ core ซี พี ไอ เขาคาดไว้ สามจุดสี่ ถ้าออกมาต่ำกว่า สาม นี่โอ้โหเฮเลยนะหรือว่าถ้าอยู่แถว สามจุดหนึ่ง ตรงแถวเนี้ยผมว่าก็ดีขึ้นอีกนะครับก็เซ็ตก็หนึ่งสามสองสามถ้าปิดได้ก็ ยาวเลยนะครับวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันอาทิตย์หน้าอีกทีครับผม